ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ หลังจากอีหวึงปิดร้านแล้ว ไปดูกันนะคะ ว่าอีหวึงจะไปทำอะไรนะคะ นี่ค่ะซาเล้งคู่ใจ ไปกับเบบี้หนาวมากค่ะ ไปดูกัน ค่ะทำอะไร ข้ามไปเลย นี่คือสวนกล้วย จ้า เราก็จะไปดู หนูเราไง แล้วก็ไปดูไก่เรา ครับ อันนี้เป็นทางเข้า สวนหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้เป็น บ้านของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ไปดูกันค่ะ อีหวึงทำอะไร อีหวึงเลี้ยง ซื้ออันนี้มาเลี้ยงด้วยนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่ไงคะ เลี้ยงหนู เลี้ยงหนูหนูนานะคะ เดินไปดูหลังบ้านกัน มีอะไรบ้าง ชมสวนหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ อีหวึงเลี้ยงไก่ด้วย เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด อันนี้ไก่3สายพันธุ์นะคะ เลี้ยงไก่ตีด้วย มีเป็ดด้วยค่ะ อันนี้คือเล้าเป็ดเล้าไก่นะคะ ดูหลังบ้านกัน ทุกตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น หลังจากเก็บร้านอีหวึงก็จะมา ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ กำลังปลูกผัก ปลูกมะเขือเทศ อันนี้คือสวนหลังบ้าน อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยหอม กล้วยไข่หอมนะคะ มีต้นทุเรียนด้วยกำลังสวยเลยค่ะ ต้นทุเรียนกำลังสวย อันนี้ใบมีต้นกระท่อมด้วยนะคะ ก้านแดง อันนี้เขาเปิดเสรี นี่ค่ะ อันนี้กำลังสวยเลยค่ะ ต้นทุเรียน กำลังแตกกิ่งค่ะ อันนี้เป็น ผักชีลาวค่ะกำลังปลูกก็มันกำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ชีลาว ฝั่งนี้จะเป็นต้นหอม ต้นหอมกับผักบุ้งจีน กำลังขึ้น นะคะ ปลูกเอง นะคะ หลังบ้านมีทุกอย่างมีกระพงกะเพรามีหมดนะคะ ทำอาหารตามสั่งมี กะเพราไม่ต้องได้ซื้อ กล้วยค่ะนี่คือ นี่ค่ะต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงต้นนี้390ค่ะ เพิ่งซื้อมาปลูกได้ประมาณเดือนนึงค่ะอันนี้แก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้น จ้ะ มีบักเขียบพร้อมต้นบักเขียบ ค่ะ ผักอีตูก็บ่ต้องซื้อค่ะ หลังบ้านมีค่ะ หลังบ้านอันนี้คือต้นขนุนนะคะ ต้นขนุนพันธุ์เนื้อมันจะเป็นสีชมพู อันนี้ก็390เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็390ค่ะต้นละ390อันนี้เป็น เขียวเสวยนะคะ มีทุกอย่างตะไคร้ข่า อันนี้เป็นมัน เขาเรียกมันอะไรมันที่ไปทำของหวาน ต้นมะละกอต้นมะละกอด้วย ชะอมก็เพิ่งปลูก ค่ะชะอม สวนหลังบ้านนะคะมีทุกอย่าง พาพี่ๆดูชมดูธรรมชาตินะคะวันนี้ นี่ค่ะ อันนั้นเป็น น้ำดอกไม้นะคะมะม่วงต้นใหญ่ๆค่ะอันนี้ได้กินทุกปีค่ะ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ส่วนตรงนี้เป็น มะม่วงแก้วค่ะ มะม่วงแก้วบ้านเฮาค่ะอร่อย ต้นใหญ่มาก มีไผ่เลี้ยงด้วยค่ะนี่ค่ะ นี่ อยู่แบบพอเพียงไม่ต้องซื้ออะไรมากค่ะ ข่าตะไคร้อยากกินก็ข้ามฝั่ง ถนนทางมาเลยค่ะ <laughs> ข้ามหนทางมาเลยค่ะ เก็บผักเก็บ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นฝรั่ง ฝรั่งกิมจู
ไปไหน
น้องหนาวไปไหน
แม่พ่อจะไปไหน
อุ้ยลมแรงมากเลยค่ะ ดูต้นไม้ค่ะ ลมแรงมาก วันนี้มันหนาวมากเลยนะคะ ลมแรงมาก อันนี้ต้นมังคุดนะคะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกนะคะ ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่ง มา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 ได้ปะ
เดี๋ยวพ่อไปไหนอ่ะ
นู่น
ไปไหนอ่ะ
มายางมา มาเร็ว
มาพ่อดูแต่ ไฟครับ ได้ดี ได้ได้ได้
งั้นอีหวึงขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวอีหวึงจะไปรดน้ำผักแล้วนะคะ ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์ให้อีหวึงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว